สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ นุ่นจะมาสอนวิธีการ สมัคร Apple ID นะคะ เอาไว้โหลด App Store นะคะ ใน iPad รุ่นเก่าๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องมี Gmail ก่อนนะคะ สมัคร Gmail ไว้เลยนะคะ เข้าไปสมัคร Gmail ใน Google นะคะ แบบนี้นะ พอเราเข้าไปสมัครเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็มาเข้าที่ iPad ของเราหรือว่าใน iPhone ของเราก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมัครใน iPhone มันจะง่ายกว่านะ พอแล้วเราเข้าเข้า iPad ทีหลังนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือเข้า App Store นะคะ ใน iPhone ของเรานะคะ กดนี่เลย สีน้ำเงินตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สร้าง Apple ID ใหม่นะคะ รอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เขาจะให้เราใส่อีเมลนะคะ แล้วก็รหัสผ่าน Gmail ของเรานะคะ แล้วก็ใส่ไปได้เลย ขออนุญาตใส่ก่อนนะคะ เมื่อเรากรอกอีเมลและรหัสผ่านเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะ ตรงนี้เลย ให้มันขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรากรอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลยนะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดถัดไปนะคะ จากนั้นรอนะคะ แล้วจะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เรากดว่าไม่มีนะคะ วิธีการชำระเงินนะคะ แล้วเราก็กรอกข้อมูลที่อยู่นะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดถัดไปนะคะ แล้วรอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่เบอร์โทรเราเราไปได้เลยค่ะ แล้วก็กดคลิกตรงนี้ค่ะ เพื่อว่าเราจะรับรหัสผ่านจากข้อความหรือว่าการโทรรับสายนะคะ เมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดถัดไปนะคะ เสร็จแล้วมาดูที่โทรศัพท์ของเรานะคะ ว่ามันจะมีรหัสเข้ามานะคะ ให้เรากรอกรหัสเข้าไปเลย เมื่อมีข้อความส่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เรากรอกรหัสเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วกดเสร็จสิ้นนะคะ ตรวจสอบยืนยัน นี่นะคะ แล้วก็ให้เรานะคะเข้าไปที่ อีเมลนะคะ แล้วก็กรอกรหัสตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เข้าไปที่อีเมลของเรานะคะ อีเมลที่เราสมัครไว้เลยนะคะ แล้วก็ไปดูรหัสในนั้น แล้วก็เอารหัสมากรอกใส่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ จะมีอีเมลส่งมาแบบนี้นะคะ ให้เราเลื่อนดูรหัสได้เลยค่ะ แล้วเรากรอกรหัสลงไปนะคะ เมื่อกรอกรหัสเรียบร้อยนะคะ ให้กดตรวจสอบยืนยันนะคะ เหมือนเดิมเลย แล้วรอนะคะ อาจรอนานนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมเขาจะขึ้นว่าสร้าง Apple ID เสร็จแล้วขณะนี้คุณสามารถใช้ อ่ะก็คืออีเมลของเรานะคะ ได้แล้ว เรากดดำเนินการต่อนะคะ เสร็จแล้วก็สามารถโหลดแอปได้เลย เราต้องทำการโหลดแอปจากมือถือก่อนนะคะ แล้วค่อยไปโหลดใน iPad นะคะ เพราะว่า iPad เป็นรุ่นเก่าแล้วนะ หรือว่าเราสามารถใช้วิธีนี้นะคะ ในการสมัคร Apple ID เพื่อใช้กับโทรศัพท์รุ่นอื่นได้หมดเลยนะคะ พวกอ่า iPhone รุ่นอื่นๆนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ใช้วิธีการสมัครวิธีเดียวกันเลยนะคะ เสร็จวิธีการสมัครนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าโหลดได้ไหมสมมติโหลดอันนี้ กดติดตั้งนะคะ ใส่รหัสผ่านไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ จะขึ้นตรงนี้นะ กดเลยต้องใส่ หลังจาก สิบห้า นาทีนะคะ เราได้ต้องใส่บ่อยๆเนาะ เห็นไหมคะ ดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอโหลดเลยนะคะ เสร็จสิ้นการสอนนะคะ วิธีการสมัคร Apple ID เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ